ก่อนไหว้ย่าครับออกมา
คุณนั่งท้ายไปครับภูเขาเลย
อ๋อเข้ามาเลยครับตามทางท่านสบายเข้ามาเลย อันนี้กล่าวทีเดียวเลยครับ
ก็จุดนี้เป็นเจดีย์บรรจุอัฐินะครับ ของคุณย่าโม อี ปลาดูดนม จุดนี้เป็น เรียกอะไรเทพทันใจ สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว วันนี้ความจริงจะมีแผนไปขายของที่ ตลาดนัดหนองแวงนะครับเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ แต่เผอิญ แม่บ้านมีนัดกับหมอ เพราะว่าหมอนัดไปหาหมอวันนี้ เสร็จแล้วหมอได้นัดบ่ายสอง ไอเราก็นึกว่านัดแต่เช้าจะได้มีเวลา ตอนบ่ายนะไปขายของผลสรุปแล้วหมอนัดบ่ายสองวันนี้ก็ไม่ได้ไปขายของครับวันนี้อากาศดีด้วยวันนี้ฝนฟ้าไม่มีเลย ท้องฟ้านี่ใสเงา
เวอร์
เฮ้ยเวอร์อะไรเนี่ยมันใสจริงๆ คิดว่าวันนี้คงไม่มีฝนแน่นอนแหละ เสร็จแล้วพอไม่ได้ขายของแล้วก็หมอนัดบ่ายสองใช่ไหมวันนี้ ออกเดินทางตอนนี้ประมาณสามโมงกว่า
จะสี่โมงแล้ว
เดี๋ยวเราไปเที่ยว วัดศาลาลอย อ่ะเดี๋ยวไปเที่ยววัดศาลาลอยกันวันนี้ไปกันสามคนพ่อแม่ลูก ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ วัดศาลาลอยแล้ว อันนี้จะเป็นทางเข้านะ ทางเข้าก็จะมีลานจอดรถอยู่นะครับ
ไปบวชเก่าตรงนี้
จอดตรงไหนดีเนาะ ตำดากเขาเจ้าซื้อ ออกได้บ่ล่ะ โอ้ไม่รอกันเลยอะแม่ลูก ไปริ้วริ้วริ้วเลย
มานี่สิรอ
ก็ตอนนี้เข้ามาใน บริเวณวัดแล้วนะครับ
เนี่ยคุณแตงโม
นี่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 มาคัดกรองเขาก่อนเร็ว เออ จดชื่อคนเดียวก็พอ เดี๋ยววัดอุณหภูมิก่อน
ไม่ติด
ปี๊บปี๊บอ้าวไม่ติด
ดูนะกดนานๆครับเข้าไปใกล้ๆแล้ว นานๆครับ
โอ้ <laughs> นานหน่อยเครื่องไม่ปกติ
อุณหภูมิหนูปกติ
แต่เครื่องเอาไม่ปกติต้องจี้นาน
เฮ้ยนั่นไงห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อจะเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหมไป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 รีบไป อันนี้เดี๋ยวปล่อยแม่ลูกเขาไปเข้าห้องน้ำก่อน
ต่อผ้าให้หมดก่อนครับก่อนไหว้ย่าครับต่อมาเชิญน้องชายไหว้ครับมือเปล่าเลย เอาเข้ามาเลยครับสังฆทานท่านถวายเข้ามาเลย อันนี้กล่าวทีเดียวเลยครับ
มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
ค่ะ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ โย
หนึ่ง
ยะโทปนาโรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโย
สอง
สัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี
สาม
ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง อาทักขิโณ ทิโกรัตตัง สัมมาวัฏฏะ
ต่อไปครับให้หมดก่อนครับก่อนไหว้ย่าครับต่อไป
ไป สัพพะยาสังตังเตโสติวิริสาติยาติ
น้องไปนะครับ
ก็บอกฟังว่า
เก้าดอก เทียนหนึ่งเล่มดอกไม้หนึ่งกำ
ค่ะเทียนหนึ่งเล่ม
เทียนหนึ่งเล่ม อย่าถามนะว่าทำไมถึงรู้นี่ไง เห็นไหมบูชาเนี่ยดอกไม้ธูปเทียน ไหว้ขอพรคุณย่าโมเนี่ยธูปเก้าดอกเทียนหนึ่งเล่มดอกไม้หนึ่งกำครับ
เดี๋ยวมานั่งฟัง โอเคเก้าเทียนหนึ่งเล่มใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จุดนี้เป็นเจดีย์บรรจุอัฐินะครับ ของคุณย่าโม
เครื่องไฟด้วย
น้องมานี่ก่อนค่ะ
โอเคครับเนี่ยขายดี
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปไหว้พระในโบสถ์กันก่อน
แม่จะไปให้อาหารปลา
ถอดรองเท้าด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระ ในโบสถ์กันครับ
ไม่ไม่เอาไม่ลอง
นี่ให้อาหารปลาดูได้จะมีปลาตัวไหนมากิน
เฮ้ยมากินดิ
เฮ้ยไม่มาเลย <laughs> เฮ้ยไม่ยอมมาเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ
อุ้ย
ี ปลาดูดนม
ทำปากโคตรใหญ่
เออโอ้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  ให้กินหลายๆตัว
เอาเอาเอา
<laughs> เฮ้ยเจอปลาดีดใส่เว้ย เฮ้ยปลาครับปลาครับ ได้ ก็มาที่นี่ก็จะมีจุดที่ว่า เป็นจุดสำหรับถ่ายรูปนะพักผ่อนหย่อนใจมุมแบบสบายๆ ก็เดี๋ยวพาไปดูจุดที่เป็นน้ำตกจำลองในวัดนะครับ สวยงามทีเดียว
อุ้ยสวยแท้ เออ
นี่ข้างในบรรยากาศร่มรื่นมากครับ อากาศนี่เย็นเชียว
มากันสองคนนี่แหละ มีพวกหน่อมุงหน่อไม้อะไรเต็มเลยมะเขือเต็มเลยแม่เขาเอามาให้
ชูสามนิ้วสิลูก
โอ้เฮ้ยเขาทำน้ำตกนะ
เอาไม่ถ่ายเนี่ย ไม่ถ่ายรูปเนี่ย บริเวณนี้ก็เป็นน้ำตกจำลองครับสวยทีเดียว เชิญ มันไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายไป หันมาหันมา แค่เดียว ไปไปจุดนู้นมั่ง
โอ้โหระวังนะไม่เป็น เดี๋ยวเที่ยงแล้ว
ไป ก็ตอนนี้ ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันหมอนัด มาเดินพอหอมปากหอมคอ
แล้วก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ
ไป
โดนตุ่ม
เปียก <laughs> นี่ดูซินี่ทันสมัยด้วยเนี่ยเล่นโทรศัพท์อ่ะ <laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวดูรอบๆอีกสักครั้ง ไป เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไปไม่ทันหมอนัด อุ้ยแต่ก่อนไปนี่ดอกไม้เต็มเลย โอ้โหกล้วยไม้สวยมาก อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มุมนี้มุมนี้มุมนี้ จุดนี้เป็น เรียกอะไรเทพทันใจ ก็ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับ ก็จะ เร่งรีบออกเดินทางต่อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่วัดศาลาลอยนะครับ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ผมกับครอบครัวก็คงต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็เดินทางกลับเลย ไม่ใช่กลับเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเดินทางไปที่โรงพยาบาลต่อนะครับ ไปไหนกันนะ เอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ อ่า เป็นจุดที่มีรูปเคารพของอ่าท้าวเวสสุวรรณครับ โอ้ตอนนี้อยู่กับแดดร้อนมาก ร้อนผุดๆ โอ้โอ้โอ้ลูกกู โอ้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 
นั่นแล้วพี่ระวังรอยพี่ด้วยครับ ชิมดูได้พี่
ไป
ของเข้าศูนย์ปูสีเดียวกันหมดเลย
ตอนนี้ก็ ไปกลับ กลับดีกว่า